ครับ สวัสดีครับ ผมนี่แหละเขี้ยวเพชรเกียรติไพศาล ครับ สวัสดีครับ ผมเขี้ยวเพชรเกียรติไพศาลหรือว่า ซี ทู วิตามินโอโดอาวานครับ ตอนนี้ผมเป็นครูมวยโรงเรียนมวยไทยลุมพินีครับ เริ่มเริ่มซ้อมจริงจังครับ ตั้งแต่อายุสามขวบครับ แล้วก็เริ่มมาต่อยแบบไฟต์แรกตั้งแต่อายุสี่ขวบครับ ก็ไฟต์แรกตั้งแต่ไฟต์แรกครับ ชนะ ชนะคู่ต่อสู้ครับ ชนะน็อกครับ แล้วก็ไฟต์หลังๆ เริ่มเจอคู่ต่อยแข็งแรงครับ ทีนี้เริ่มแพ้ครับ กว่าจะมาเป็นจุดนี้ได้ก็ผ่านเหนื่อย ผ่านลมผ่านฝนมาเยอะครับ กว่าจะถึงจุดนี้ก็เหนื่อยพอสมควรครับ ผมได้แรงบันดาลใจจากพี่ๆครับ พี่ๆเหมือนยอดมวยแสนชัยครับ แสนชัยพีเคแสนชัยมวยไทยยิมครับ ก็เขาเป็นแรงผลักดันให้ผมอยากต่อยมวยให้เป็นยอดมวยเหมือนเขาบ้างครับ ทีนี้ตั้งแต่เด็กๆครับ ผมเริ่มขยันฝึกซ้อม เริ่มตั้งใจจริงจังกับมวยไทยยิ่งขึ้น เพื่อจะให้เป็นยอดมวยเหมือนพี่แสนชัยให้ได้ครับ เป้าหมายของผมครับ ตอนนี้ผมต่อยไตรไฟท์อยู่ครับ ก็ตอนนี้ก็ได้แชมป์มวยรอบไตรไฟท์ลีกแล้วครับ ก็เป้าหมายของผมตอนนี้ครับ อยากไปชิงถ้วยพระราชทานของไตรไฟท์ใหญ่ครับ เหมือนพี่แสนชัย เหมือนพี่ปตทครับ ครับ ตอนนี้กระแสมวยมาแรงแรงมากครับ ก็ทางโรงเรียนมวยไทยลุมพินี เปิดโอกาสทุกคนที่สนใจในทางด้านกีฬามวยไทย ไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกาย การฝึกเป็นอาชีพ และผู้ฝึกสอนมวยไทย
Hello, my name is Goren. Some of the Thai guys here call me Somkiat. Um, I start martial arts since I'm uh, fifteen years old. I start with grappling and judo and wrestling and jiu-jitsu. And uh, the last one year I'm here in Thailand and I do Muay Thai. I love Muay Thai so much. It's give me a place to put my energy out, to practice my striking. I feel very, very strong and uh, happy after I practice Muay Thai. It's really healing me and it's make me feel very, very good. Uh, I'm training in the Lumpini, uh, next to the Lumpini Stadium, in the Lumpini gym. Uh, I love the coach here, I love the staff, uh, I love to be here. Uh, I suggest everybody to come and try Muay Thai at least one time. I promised you, if you're gonna try one time, it's not gonna be the last. Uh, and I love, I love practice Muay Thai. I love the traditional Muay Thai. And uh, thank you.
De semana. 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 Na festa do fim de semana, só rolê bom. Ela chega e desencana com passo bem solto, passo bem solto. Na festa do fim de semana, semana, mana, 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 mana. Na festa do fim de semana. De semana. De semana. De semana.
ที่นี่โรงเรียนมวยไทยลุมพินีพร้อมต้อนรับทุกคน แล้วมาเจอเขี้ยวเพชรได้ที่โรงเรียนมวยไทยลุมพินีครับ